ก็มีแบบขนาดใหญ่กับขนาดเล็ก หัวมี แม่เหล็กดูดด้วยแรงบิด เยอะนะครับก็ให้ใส่ด้านนี้ ครับวันนี้ก็จะมา แกะพรีวิวสินค้านะเป็นไขควงชุดสิบชิ้นนะครับ ของ น่าจะผลิตที่จีนนะฮะ ยี่ห้อนี้นะครับอ่านว่าอะไร penggong หรือเปล่านะออกเสียงไม่ถูกนะครับ ก็ เห็นว่ามันราคาถูกแล้วเขาว่าใช้ดีก็เดี๋ยวมาดูนะเราไม่ได้ใช้งานหนักนะ มาเป็นชุดแบบนี้ครับ เห็นว่ามันชุดสิบชิ้นเนี่ยมันมี หลายขนาดนะผมก็เลย สนใจสั่งขึ้นมานะมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบนี่คือรวม รวมด้ามมันด้วยนะครับ วัสดุ งานก็จับกระชับมือดีนะครับ ยางก็ไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่นะงานก็ งานพลาสติกเป็นแบบนี้ฮะ มันก็อาจจะ ใช้ได้ระดับหนึ่งแต่ความแข็งข้างบนนี้ผมไม่แน่ในหัวสกุไลนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่เราเห็นว่าเรามาใช้แบบ งานเล็กๆน้อยๆอันนี้เป็น สำหรับไขควงเล็กนะครับแล้วมันเป็นด้ามฟรีฮะอย่างเงี้ย มันก็จะสะดวก อันนี้ค่อนข้างจะแน่นกระชับมือนะครับแต่ถ้าเกิดทิ้งไว้เสื่อมคุณภาพเวลาตากแดดเนี่ยผมว่ายางประเภทนี้อาจจะเหนียวแล้วก็เลอะติดมือ มันคล้ายกับยางลบยางอะไรสักอย่าง อันนี้เป็นด้ามเหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมเลย แล้วมี สำหรับที่ต้องออกแรง เยอะจะใส่อย่างนี้ถ้าเกิดออกแรงน้อยๆก็ประมาณนี้ มันดูว่าวัสดุนะเป็นยาง ก็พลาสติกก็ตามเกรดนะราคา อันนี้เดี๋ยวให้ดูว่าเขา แถมอะไรมามั่ง แถมดอกอะไรมามั่งผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องช่างนะครับแต่จะให้ดูว่าเนี่ย เขาเขียนแบบนี้ ไซส์ขนาดของ หัวสกุไล หรือไขควงนะครับ นี่ก็ธรรมดานะครับแปะ แต่เป็น เหมือนจะเป็นหัวมันมีแม่เหล็ก ด้วยนะครับนะครับ จะดูติด มีแบบยาวนะครับมาให้สาม แบบนะครับแล้ว แบบสั้นแบบ พี เอช สอง นะครับแบบสั้นแบบ พี เอช สอง หนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็แบบยาว พี เอช สอง เหมือนกันนะครับลบ หกมิลครับ แล้วก็ พี เอช หนึ่ง หัว พี เอช หนึ่ง นะครับ มันจะเล็กลงมาหน่อย พี เอช หนึ่ง แบบยาวแล้วก็ ห้ามิลนะครับ แล้วก็เป็นตัว พี เอช หนึ่ง นะครับ สี่แล้วก็สี่มิลนะครับ มันต่างกันใช่ไหม พี เอช หนึ่ง สองแบบ เอ้ย มันมีแม่เหล็กนะครับ ลองก่อน อันเล็กๆอันเล็กไม่มีนะครับ อันใหญ่ อ่าเป็นหัวแม่เหล็กครับแต่แรงดูดน้อยนะครับ แล้วก็ฝั่งของอันเล็กนะครับก็มีมาให้ สี่ สี่อันเหมือนกันนะครับขนาดเท่า ความยาวเท่ากันนะครับแต่หัว น่าจะคนละเบอร์ นี่ครับหัวมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ พี เอช ศูนย์ศูนย์ อันบนนะครับ สองจุดศูนย์ มิลแล้วก็ พี เอช ศูนย์ สามตัวนะครับ ลบ หนึ่งจุดห้า มิล แล้วก็ พี เอช ศูนย์ หนึ่งตัวลบสาม มิล ครับ แล้วก็เป็น ดอกแบบโทรศัพท์มั้งครับเป็น ดอกดาวสตาร์ เป็นลักษณะนี้ โอเคเห็นไหม อืม โอเค อันนี้หัวสีดำนะครับ มีแม่เหล็กติดมานะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูว่า อ ดอกเล็กนะครับ ใส่เข้าไปแล้วเนี่ย กระชับ นะครับ แล้วยาวออกมานะครับ ยาวออกมาใช้งานเนี่ย ประมาณ สามจุดห้า มิล นะครับ แล้วแบบยาวนะครับ ถ้าใส่เข้าไปแล้ว กดเข้าไปให้แน่นนะครับ พอกดไปแน่นแล้ว จะยาวอยู่ที่ สิบจุดห้า มิล สิบเซน สิบจุดห้า เซนนะ สิบจุดห้า เซนติเมตร เมื่อกี้ สามจุดห้า เซนติเมตรนะไม่ใช่มิลนะ ขอโทษด้วย โอเค อันนี้ถ้าเกิดกรณีเรา ต้องการแรงบิดมากๆนะครับ ก็มาใส่ด้านข้าง ด้านข้างครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ใส่ด้านข้างแล้ว ยาว สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ เข้าไปลึกอยู่นะครับ ขนาดความลึกที่เข้าไปขนาดล็อกนะครับผมทำ สัญลักษณ์ไว้ เข้าไปประมาณ สาม เซนนะครับ สาม เซน สาม เซน แต่ถ้าเกิดส่วน ด้านบนเนี่ยจะเข้าประมาณ สามจุดห้า เพราะว่าเมื่อกี้มันยาวกว่านะครับ ใช่ สามจุดห้า เซน จะเห็นว่า มันมีเหมือนมีลูกปืนล็อกอีกทีนะครับ นะครับ มันแน่นนะครับ มันไม่ได้ถอดกันง่ายๆนะครับ ค่อนข้างแน่น โอเค อันนี้ก็เหมือนกัน ค่อนข้างแน่นนะสำหรับตัวยาวนะครับ โอเค ในราคา ร้อยกว่าบาทเนี่ย ไม่ถึงสองร้อยนะผมว่า น่าจะใช้ดีระดับหนึ่งเดี๋ยวชุบแข็งเนี่ยเราเห็นเขามีพี่ๆเขาไปรีวิวว่าเผาไฟแล้วก็ไป ให้โมเลกุลมันเรียงตัวนะ เดี๋ยวเราลองว่ามันจะแข็งไหมอันนี้ วิธีการใส่น่าจะ หมุนเอานี้ออกก่อนไหมใช่ ก็คลายมาระดับหนึ่งไม่ต้องถอดมาแบบผมนะอันนี้เป็นพลาสติกนะครับแล้วอันนี้ก็ เป็นแค่อลูมิเนียมนะครับไม่ใช่เหล็ก มาบีบพลาสติกทีอีกทีหนึ่งนะครับพลาสติกก็ตามราคานะครับค่อนข้างจะบางนิดหนึ่ง โอเค มาใส่ครับ ก็ใส่ลงไป ตรงนี้ ถ้าเกิดเราออก อ๋อ มันก็ ไม่หมุนนะเข้าใจเข้าใจว่าตัวข้างในเนี่ยมันเป็นเหลี่ยมหกเหลี่ยมพอดีนะครับ แล้วก็ใช้อันนี้ บีบให้แน่นอีกทีหนึ่ง ก็จะแน่นนะครับเราจะเอาความยาวเท่าไหนก็เท่าเท่าไร ก็คลายก่อนแล้วก็ ปรับระดับเอาแล้วก็ปิด ประมาณนี้ผมว่าโอเคเลยอะ ในราคาหลักร้อยเนี่ย แต่ใช้จริงต้องดูความแข็งของหัวด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดผมใช้ทั่วไปนะครับ ไขน็อตเล็กๆน้อยๆในเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยผมว่าโอเคเลย นะครับ กล้องวงจรปิดถอดเมมใส่เมมกรอบป้ายทะเบียนเนี่ยผมว่าโอเคเลย ก็โอเควันนี้ก็ น่าจะพอเป็นแนวทางได้นะครับกับ แต่เรื่องของความแข็งนี่ต้องว่ากันอีกทีนะครับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ ดอกก็ มาตรฐานทั่วไป แหลมลึกอยู่ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ